มาติดตามประเด็นร้อนในสังคมกับดิฉันอัชราจ้อยจาดจากสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะ ประเด็นที่สังคมกำลังพูดถึงแล้วก็จับตาอยู่ในตอนนี้นะคะ นั่นก็คือคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ค่ะ วันนี้เราก็เลยจะพาคุณผู้ชมมาย้อนเหตุการณ์ของคดีนี้ มาดูภาษากายของลุงพลกันค่ะว่า วันแรกที่พบศพน้องชมพู่ ลุงพลมีอาการอย่างไรและพูดว่าอะไรบ้างคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะคะ คือคดีมหากาพย์ที่น้องต้องรอความยุติธรรมมา สาม ปีเต็มค่ะ ที่ สาม ปีนี้เนี่ยเกิดเรื่องราวมากมาย ผู้ต้องหาอย่างลุงพลแสดงได้เนียนมาก จนกลายเป็นดาวเด่น มี เอฟ ซี ติดตามมากมายค่ะ แต่สุดท้ายก็ร่วงเป็นดาวดับ กลายเป็นผู้ต้องหาที่ถูกพิพากษาจำคุก ยี่สิบ ปีแล้วในตอนนี้ย้อนกลับไปในวันที่พบร่างของน้องชมพู่ค่ะ เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลุงพลคือคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุ และน่าจะเป็นคนแรกที่พบร่างของน้อง ในวันนั้นนะคะ ลุงพลร้องไห้หนักมาก ปานจะขาดใจตายตามกันไปค่ะ ก่อนที่จะตะโกนว่าเจ้าหน้าที่วอแจ้งเลย ให้ไปดักเลย เดี๋ยวคนร้ายไหวตัวทัน เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าดูจากสภาพศพแล้วคิดว่าอย่างไร ลุงพลได้กล่าวค่ะว่าต้องมีคนลักพามา มันมีคนหายจากหมู่บ้านคนหนึ่ง แต่ยังไม่ได้วินิจฉัยว่าใช่หรือไม่ เป็นคนบ้านเดียวกันอายุ สามสิบ กว่าปี ปกติเขาไม่ค่อยอยู่บ้านอยู่แล้ว ถนนรอบหมู่บ้านเข้าช่องไหนยังไงเขารู้หมด เมื่อถามว่าเดินมาตอนแรกเห็นอะไรนะคะ ลุงพลบอกว่าจะมุ่งไปที่ถ้ำยาย เห็นรองเท้า พ่อเบนซ์เดินมาเจอศพพอดี ระหว่างนั้นลุงพลได้ร้องไห้เสียงฮือฮือ เสียงดังอยู่ตลอดเวลาค่ะ ก่อนย้ำว่ามีคนทำและพูดว่าคาดว่าเขาจะหมดอาหารที่ให้กินครับน้องชมพู่เด็กวัยสามขวบหายตัวไปอย่างปริศนาในช่วงเช้าของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ กระทั่งวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ มีชาวบ้านพบศพน้องอยู่ในสภาพเปลือยเปล่าค่ะ บนเขาในป่าภูเหล็กไฟ ซึ่งมีระยะทางห่างจากบ้านถึง สอง กิโลเมตรหลังการชันสูตรพลิกศพเด็กหญิงนะคะ แพทย์ไม่พบร่องรอยของการถูกทำร้ายและล่วงละเมิดทางเพศ แต่พบบาดแผลตามร่างกายและอวัยวะเพศค่ะ แพทย์ไม่สามารถระบุสาเหตุการเสียชีวิตได้ แน่นอนว่าคดีนี้ทำให้ชาวโซเชียลนะคะ กลายเป็นนักสืบกันขึ้นมาในทันทีค่ะ โดยคนส่วนใหญ่มีอารมณ์ร่วมกับคดีนี้ และมีบางส่วนที่พุ่งเป้าไปที่แม่ของน้องชมพู่ว่าอาจจะวางแผนฆาตกรรมลูกของตัวเอง แต่ก็มีบางส่วนที่พุ่งเป้าไปหาลุงพลซึ่งใกล้ชิดน้องมากที่สุดค่ะ ตอนนั้นเกิดทฤษฎีสมคบคิดมากมายในโลกโซเชียลนะคะ เช่นเดียวกับกองทัพสื่อมวลชนที่ได้ยกขโยงกันไปที่บ้านกกอก และก็ไม่รู้มาถึงจุดนี้กันได้ยังไงค่ะ มีการเปลี่ยนฉากการเสียชีวิตของน้องชมพู่ให้กลายเป็นรายการเรียลลิตี้และทำให้ลุงพล fever ขึ้นมาซะงั้น ตั้งแต่วันนั้นนะคะ ลุงพลกลายเป็นเซเลบคนดังแห่งบ้านกกอกค่ะ แล้วก็มี เอฟ ซี มากมาย ไปไหนเนี่ยก็มีผู้คนห้อมล้อม แถมยังได้ร้องเพลงกับจินตราพูนลาภ โด่งดังเป็นพลุแตก มีรายได้จากการเป็นพรีเซนเตอร์และมีแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นด้วย ทำให้ลุงพลตัดสินใจเปิดช่อง YouTube ของตัวเองชื่อลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ที่มีคนดูหลายแสนในแต่ละคลิป และลุงพลป้าแตนก็ยังมี เอฟ ซี มาจนถึงวันพิพากษา แม้ติดคุก แฟนคลับก็ยังคงให้กำลังใจค่ะและสุดท้าย หนึ่ง ปีผ่านไปนะคะ ตำรวจได้มีการออกหมายจับลุงพลเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เพราะเส้นผมที่เจอในรถเพียงเส้นเดียวคือหลักฐานสำคัญค่ะซึ่งเส้นผมที่มีองศาของรอยตัดหน้าตัดและพื้นผิวด้านข้างตรงกันกับเส้นผมสองเส้นของน้องชมพู่ที่เก็บได้จากศพของน้อง เส้นผมทั้งสามเส้นนี้นะคะ จึงเชื่อได้ว่าถูกตัดในคราวเดียวกัน ด้วยวัตถุของแข็งมีคมชนิดเดียวกัน จึงเชื่อได้ว่าจำเลยที่หนึ่งลุงพลเป็นคนตัดค่ะ แล้วก็นำมาสู่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ศาลจังหวัดมุกดาหารอ่านคำพิพากษาให้ลุงพลมีความผิดฐานกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายให้จำคุก สิบ ปี และฐานพรากเด็กไปจากบิดามารดาให้จำคุก สิบ ปี และยกฟ้องป้าแตน และจบที่ลุงพลนะคะนั่งร้องไห้น้อมรับคำตัดสิน และสู้ต่อในชั้นอุทธรณ์ก่อนได้รับการประกันตัวมากับหลักทรัพย์ ห้าแสน บาทค่ะ ทีนี้มาตอบคำถามชาวเน็ตกันค่ะที่ถามหาแรงจูงใจว่าลุงพลทำทำไม ถ้ามาเปิดคำพิพากษาศาลจังหวัดมุกดาหารบางส่วนที่ระบุว่าตั้งคำถามว่าขณะพาผู้ตายขึ้นไปบนเขาภูเหล็กไฟจำเลยที่หนึ่งรู้หรือไม่ว่าผู้ตายถึงแก่ความตายแล้วหรือยังมีชีวิตอยู่ เห็นว่าจำเลยที่หนึ่งไม่มีสาเหตุโกรธเคืองกับโจทก์ร่วมทั้งสองหรือผู้ตายมาก่อน จึงไม่น่าเชื่อว่าจำเลยที่หนึ่งมีเจตนาฆ่าหรือเจตนาทอดทิ้งผู้ตาย ประกอบกับรายงานการตรวจศพผู้ตายนะคะ พบรอยช้ำใต้หนังศีรษะบริเวณหน้าผากด้านซ้ายและท้ายทอยเป็นจำๆจึงอาจจะเป็นกรณีที่ผู้ตายหมดสติไป ส่วนจำเลยที่หนึ่งไม่ได้ตรวจดูให้ดีเลยพาผู้ตายไปทิ้งไว้บนเขาภูเหล็กไฟ การกระทำของจำเลยที่หนึ่งก็คือลุงพลนะคะ เป็นความผิดฐานประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะจากประโยคนี้จึงทำให้เชื่อได้ว่าลุงพลน่าจะประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนั่นเองค่ะ ส่วนท่าทีของพ่อและแม่ของน้องชมพู่ภายหลังจากที่ศาลตัดสินนะคะ ก็ได้มีการโพสต์ Facebook ค่ะคู่กับภาพของน้องชมพู่ พร้อมกับระบุข้อความว่าขอบคุณศาลมุกดาหาร ขอบคุณกระบวนการยุติธรรม ขอบคุณสวรรค์ที่เมตตาค่ะซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวนะคะ ก็มีคนเข้าไปกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ ที่ได้มีการส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องชมพู่นะคะ โดยส่วนใหญ่ระบุค่ะว่าน้องชมพู่ได้รับความเป็นธรรมแล้ว ดีใจกับครอบครัวด้วย คืนความชอบธรรมให้กับน้องได้แล้วนะคะ